Go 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 สวยงามสวยงาม Go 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 โอ้โอ้1 2 1 2โอ้โห เชือดเฉือนเชือดเฉือนนะล้อจะติดล้ออีกแล้วครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ องค์นั้นค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับ มาได้มาได้มาได้ ฮึบฮึบ สวยงามสวยงาม จะถามว่าจะบอกว่าหนึ่งชิงออกไหมยังไม่ออกต้องดูกันยาวๆฮะครึ่งนึงแล้วฮะ200 เมตร เป็น น้องก้าวนำมานะครับตามมาด้วยเจ้าคุณนะ ตามมาด้วยลีโอ ก้าวยังคงรักษาตำแหน่งได้ดีนะครับลีโอแซงอีวี่ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อกรุ๊ปหลังกำลังตามกันมานะ1 2 1 2จะมีเปิดวาร์ปไหม ที่หนึ่งครับนำยาวมาแล้วเป็นไปได้ สวยงามเลี้ยวที่สามที่สี่มีไหมที่มันเก้า ตามมาด้วย เจ้าคุณและเอวีเลโอ สาวน้อยเราวินวินตามมาด้วยคืน และตามด้วยสกาย โอ้โทษทีสกายเข้าที่สุดท้ายตบมือกำลังใจให้เด็กๆเราทุกคน